ง่ายก็
วันนี้น้องแอมม่าจะพาไปเบิ่งน้ำพองกันนะคะ น้ำพองขึ้นมากจ้า เปลี่ยนบรรยากาศชมวิวกันเนาะค่ะ มากับพ่อค่ะ พ่อเป็นคนขับรถ มาด้วยรถซาเล้งนะคะ คู่ชีพของพ่อ ได้บรรยากาศสุดๆจ้า ชมวิวนำทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกว่าโดนแล้วค่ะ ก็จะถึงน้ำพองแล้ว เนี่ยค่ะ น้ำพองบ้านเขา โอ้ น้ำหลายให้ ป้าดพี่น้องเอ้ยน้ำพองจ้า แต่เคยเห็น สิบปี สิบปีมานี้ศาสตร์น้องแอมมาเขาจะมาเห็นน้ำพองมากจ้า <laughs> เบิ่งฟังทางนี้ก็มีค่ะ รู้จักค่ะ น้ำพองบ้านเฮานะคะ เขตศรีบุญเรืองจ้ะ เขตอำเภอศรีบุญเรืองหนองนาคำค่ะ หลายค่ะค่ะ น้องแอมกะ กะบ่กล้า ลงไปถ่ายใกล้ๆเนาะค่ะ ย่านตกน้ำ <laughs> น้ำหลายให้หลายค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่พุ่นน่ะ ป้าพ่อแม่พี่น้อง น้องแอมมาพามาเบิ่งน้ำอยู่ฝั่งท่าสูบจ้า ออกจากสะพานบ้านสุหวกมาแล้วเนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะน้ำ
น้ำไหลน้ำไหล
น้ำหลายคักจ้า
น้ำไหลหลักแล้ว
น้องแอมมาของแต่ได้มาเห็นเนี่ยค่ะ ในรอบสิบปีคืนหลัง เบิ่งเข้าเจ้ายกสะดุ้ง ทางเฮาคือบ่มีคนมายกสะดุ้งนำแน่ว่าพ่อ เข้าเจ้ายกสะดุ้งหลายอยู่เด้อจ้ะ ฟังทางพุ่นเห็นบ่พู้น
เอ้ยพ่อข้าอยู่นี่เนาะบัดนี้
พุ่นจ้ะ ซูมให้เบิ่ง ป๊าดน้ำ สุดยอด สุดยอดน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สังเกตเบิ่งเขาเจ้ายกสะดุ้งเด้อจ้าว่าเขาเจ้าสิได้ปลาหลายบ่ ป๊าดยกปานใดก็ได้บัดนั้นเต้นโด่งๆอยู่เนาะ เป็นตามันอยู่เนาะค่ะ แต่ฝั่งทางเราคือบ่มีผู้ใดมายกพ้อฝั่งทางเรานี่หม้องเราถ่ายรูปนี่ ยกอยู่เทิงพู้นติ อันนี้เครื่องสูบน้ำค่ะ ประจำหมู่บ้าน นี่ค่ะ เครื่องสูบน้ำประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านยามบ่มีน้ำเพิ่นก็มาเอาน้ำอยู่นี่ล่ะค่ะ ไปใช้ กลั่นออกให้เป็นน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งค่ะ นั่นก็เอาไปสูบใส่ข้าวนะคะยามแล้งแหม เขาเจ้าก็ได้น้ำอยู่นี่ล่ะไปใช้ ใส่ข้าวยามแล้งยามบ่มีน้ำ
มึงก็บอกเปิดตอนทีนี้ เปิดน้ำท่วมตัวมันก็ถึกบรรยากาศ ตอนทีนี้ไหม
ได้อีกแล้ว พู้น
มันอยู่อยู่ วังสักวังพ่อใหญ่มาเนี่ยแต่น้ำขึ้นมาซ้ำนั่น มันยังดันขึ้นอยู่เนาะ อืม
น้องแอมม่าก็มีเรื่องที่จะมาฝากให้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ